ท่านแรก ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ท่านที่สองคุณนิชาตองตา เดี๋ยวให้ทีมงานโทรติดต่อนะคะ ลงท้ายด้วยห้าเก้า ถ้าไม่มีจัดใหม่นะจ๊ะ ง่ายๆสบายๆค่ะ กำลังมา เรียกว่าถ้าใครได้สิทธิ์ไม่มีสละสิทธิ์ลำไยหรือเปล่าไม่แน่ใจ ยินดีด้วยนะคะกับคุณกรวรรณค่ะ เอ้ยมาอย่างไว เรียกว่าเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ คุณกรวรรณท่านที่สามตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูป เมื่อกี้กำลังช้อปปิ้งอยู่ตรงไหนคะ เอาอยู่ตรงนี้เลยได้สองเซตเลยนะเดี๋ยวพี่ช่วยถือให้ ยินดีด้วยนะคะกับคุณจิราพัฒน์ค่ะลงท้ายเบอร์โทรศัพท์สี่หกค่ะ คุณจิราพัฒน์ ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวฝากคุณจิราพัฒน์ชำระได้ที่โต๊ะลงทะเบียนเลยค่ะ และสำหรับการจับเซตสุดท้ายค่ะ ได้แก่